สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ยืนห่างไปปะวะ
โอเค วันนี้เรามาถ่ายรีวิว
อือหือ
เนาะ เป็นเหล็กของ Titleist Line up ปัจจุบันทั้งหมดเนาะ ก็จะมี อ่า จริงๆตัวใหม่มีทั้งหมดสี่ตัวปะ
สี่ตัวครับ
ก็คือ ที ร้อย
สี่ร้อย
ที ร้อยห้าสิบที
ร้อย
สองร้อยแล้วก็
ครับผม
ที
ร้อยสามร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบ
จะเป็นรุ่นเดียวที่เปลี่ยนชื่ออ่า
แล้วก็ไม้ที่ผมใช้อยู่เนาะ คือเป็น ซี บี
ซี บี ตัวนี้
อ่ะ ซี บี เอามาเทียบกับไม้ตัวเองด้วยเนาะว่า
เป็นไงบ้าง
มันต่างกันยังไง ทำไมเหล็กหนึ่งแบรนด์มันถึงมีหลายรุ่นเต็มไปหมด
ใช่ อืม
เดี๋ยวเรามาลองดูผลกันตอนท้ายนะครับว่ามันจะต่างกันยังไง เราจะได้ข้อสรุปในคลิปนี้ไหมก็มารอดูกันเนาะ เดี๋ยวตัดไปช่วงตีเลยนะครับ
ได้ครับ
ไป้าย เฮ้ยทำไมมันทางนู้นหมด
น้องแมวเรียนเหรอ ซื้อครับซื้อ ขอป้อเลยอะ เบนซ์ใส่เบอร์อะไรอ่ะ
โอเค ครบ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 
ขอลองได้ปะ
อันนี้น่าจะคลีนที่สุด
พรุ่งนี้ลูกตก พ่อหนุ่มโดนกระเป๋าพรุ่งนี้ลูกตก พ่อหนุ่มโดนกระเป๋า พี่อาร์ตตัวนี้เลยวะ พี่อาร์ต ต้องอันนี้พี่ กดไปมา
ขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำสนามเดอะชัยพฤกษ์เปิดทุกวันยกเว้นวันที่ปิดและเปิดถึงเวลาสี่ทุ่มเลย ซื้อคูปองลูกกอล์ฟราคาถาดละหกสิบบาทเท่านั้น และคุณจะได้ซ้อมลูกกอล์ฟคุณภาพแบบนี้เลยครับ ไม่เทียม
นะผมเอาที่เจ้าซีบูก่อน
ซี บี
ซี บี
คืออันนี้
อันไหน อันนี้
นี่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 
อันนี้ โอเค
อ่ะ
อ่า อันนี้คือเหล็กเก่าพี่อาร์เนาะแต่ผมปิด
อันนี้คือซี บี
ปิดตัวอื่นก็โอเคนะพี่ เฉลี่ย carry ร้อยหกสิบ
เนาะลูกนะ
spin ห้าพันห้า
ห้าพันห้าลูกสนามได้ถือว่าก็ไม่แย่นะนึกออกใช่ไหมก็โอเค
อ่าอ่าอ่า ลูกสนามได้ที่นี่ดีนะ
spin ดีลูกนี้นี่ดีมากเลยพี่
ดีเลยอืม
the best
อ่า
ต่อไปตัวที่ตัวที่ลองตัวที่สองก็คือ ที ร้อยอ่ะตัวเนี้ยด้วยระยะ
กี่ร้อย
carry หนึ่งร้อยหกสิบแปดหลาเนาะ
ต้องเป็นสีส้ม
เยอะนะ สีส้มเนี่ยตัวนี้เลยที่เราวงไว้
สีส้ม ต้องกดเป็นสีส้มป่ะอ่ะ
ปั๊บเราปิดวิดโจ off ก่อน
อ่ะ
ร้อยหกสิบแปดจุดสอง เฉลี่ยนะ deviation แค่สี่ถือว่าถือว่าเสถียรจัดเลยแต่
โอ้
spin น้อยไปนิดนึงอืมแต่
เหล็กเจ็ดควรได้ spin ที่เท่าไหร่ครับ
และเออแล้วแต่คนนะแต่ส่วนมากให้ยึดให้ยึด L เป็นหลักก็น่าจะอยู่ประมาณ หกพัน
แอล พี จี เอ
ใช่
หกพัน
ห้าพัน ห้าพันห้า ขึ้นไปเนี่ยถือว่าโอเคละบางคนก็ ห้าพัน ห้าพันห้า
เราต้องกระเถิบมาดู
ตอนนี้เราตีเข้าบางจัดเลยพี่ในในบางในบางใน good shot นะพี่อาร์ตก็ทำได้ดีแต่มันบางไปนิดนึงอืมแต่ smash ดีนะตัวโน
แต่ชอบนะ ตอนตีชอบ
feeling เป็นไงอะ
เป็น
ทีร้อยตัวใหม่เทียบกับ
ทีร้อยเหรอ
ซี บี ดีกว่าเทียบกับไม้พี่
โอ้คนละ feel อะอาจจะด้วยเรื่อง swing weight
อืม
ด้วยน่าจะมีผลพอสมควรเพราะว่าไม้ที่ผมใช้
อืม อืม
swing weight ตอนนี้มันคือ ดี ศูนย์จุดห้า
อืมน้อย
ก็คือน้ำหนักเนี่ยน้ำหนักอะมันจะอยู่ที่ที่
แต่เชียร์ชอบแล้วอืม
grip
อืม
ขึ้นมาทาง grip ซะเยอะ เวลาตีมันจะรู้สึกว่าเรา
อืม
balance ตัวเองได้ดีกว่า พูดง่ายๆก็คือชิน
อืม ชินใช่
ชินกับ น้ำหนักแบบนี้ไปแล้ว ทีเนี้ยพอเป็นไม้ที่ไม้ demo ทุกอันหรือว่าไม้ที่ซื้อไปเนี่ย
อืม
swing weight จะไม่เหมือนกัน
standard ใช่
ใช่ มันเป็น standard มันก็เลยอาจจะเสีย balance นิดหน่อย แต่ overall แล้วผมชอบนะทีร้อยชอบมาก
อืม move ไปต่อที่ตัวนี้เลย
ร้อยห้าสิบ
ฮอตสุดละตัวนี้คือคนแบบลูกค้าทุกคนหรือว่าผู้เล่นต่างๆอยากได้อยากอยากลองอยากมีครอบครองก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบเพราะเป็น
อ่ะ
line up ใหม่ด้วยรูปทรงที่ดู friendly แต่ว่ายังให้ความดุดันแบบพวกเหล็ก feel Forge Blade อะไรอย่างเงี้ยมันก็ยัง
ซึ่งมันคือที ร้อย เอส เก่า
มันคือใช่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 จริงๆแล้วมันก็คือ ร้อย เอส แหละแต่ว่ามันก็พัฒนาใหม่พี่ใหญ่ขึ้นเห็นปะ
อ่ะ
บวบวนบวมขึ้นเยอะเลย
เออ
ดูตีง่ายขึ้นเยอะ
ดูดี สวยอ่ะผมชอบหน้านี้มากเลย
ดูดี
สวยมาก
คือมันดูแบบ friendly
เออ ใช่ใช่
แล้วก็ดุ
ใช่ใช่
มากๆด้วย
คือตอนสวิชจาก ที ร้อยมาเป็น ที ร้อยห้าสิบอ่ะ ผมรู้สึกว่าเหมือนน้ำหนักมันลงไปที่หัวมากกว่าเดิม
อืมใช่ใช่ถูกต้อง
อาจจะด้วยความที่มันใหญ่กว่าเดิมอะใช่ไหม
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
เออ น้ำหนักมันอยู่ที่ที่ใบเหล็กมากขึ้นนะมันดูใช้ความพยายามน้อยกว่าในการตีแหละ
เข้าใจ อืมจริงจริงจริงเพราะว่าผลงานไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ก็แต่ก็ใช้ได้ใช้ได้ดีกว่าดีกว่านะเก่า
อืม อ่ะ
<laughs> ต่อไป
สองร้อย
ตัวนี้ตัวแสบผมว่าระยะโคตรโหดเลยพี่ spin rate ก็ดี
ห้าพัน สอง
ball speed ก็ดีใช้ได้ดีทุกอย่างเลยดีทุกอย่างเลยแต่ว่า
ยกเว้น
ยกไปทิศทาง
<laughs>
<laughs>
มันมีซ้ายมั่งขวามั่งเนาะเพราะว่าอันนี้ก็ผมตีจริงๆแหละเออมันไม่ได้ตรงกันทุกลูกหรอก
อืม ใช่
อยู่ในสนามมันก็แบบนี้แหละ
ใช่แต่ว่า
แล้วก็ ระยะ
อืม
เนี้ยในช่วงร้อยเจ็ดสิบอะไรเงี้ย
อืมอืม
ขอแค่อยู่ข้างกรีนอะ
อืม
ที่ในตำแหน่งที่ดีได้ผมก็ก็ happy แล้วกับระยะนี้นะ
ใช่ ถ้าเทียบกับถ้าเทียบกับตัวอื่นเป็นไงตัวนี้ เล่าให้ฟังหน่อยพี่
ผมว่าตีง่ายกว่าร้อยห้าสิบ
ง่ายเลยนะ ได้โด่งอะมันลอยอ่ะมันลอยเป็นหลักอ่ะเออมันลอย
ใช่ เออมันเป็นลูกที่โด่ง เป็นเป็นไม้ที่หยิบมาตีแล้วแบบ
ตอนนั้นผมปั๊มตกใจเลย
โด่งโด่งเซอร์ไพรส์เลยอะโด่งจนเซอร์ไพรส์มากก็แบบ
อืม
เฮ้ยทำไมมันมันลอยง่ายขนาดนี้เนาะ
ใช่
เออ
ใช่ ตัวสุดท้าย ตัวนี้เลยพี่
ที่สาม
สามร้อยห้าสิบ
ห้าศูนย์
ใช่ ต้องเป็นสามห้าศูนย์นะ
มา
dispersion ผมบอกเลยว่าคิว
ที่สามห้าศูนย์
คิวเลยอะ <laughs> เลยพี่ดู flight ดิ
ไอจุดเขียวคือ carry เหรอ
ใช่ นี่ใครนี่คือ carry หมดเลยพี่เอ้ย นี่คือ carry หมดเลย
โอ้โห
พี่ดู flight นะ ตีเข้าหมดเลยนะ
อืม อืม
ใช่ แต่มันส่วนใหญ่มันจะเป็น draw ละก้านมันอ่อนนิดนึงก้านมันอ่อนนิดนึง
อันนี้คือก้านอะไรที่ผมตีเหรอ
มันมากับ สี่ร้อยแปด
R
ใช่สี่ร้อยแปด
R R R
สี่ร้อยแปด carry ร้อยเจ็ดห้า โดยเฉลี่ย
อืม
ถือว่าโหดมาก แล้วบวกลบน้อยมาก
แล้วพอเป็นพอเป็นก้าน R club speed
เพิ่ม
เพิ่ม
เพิ่ม ball speed เพิ่ม แต่ว่า ห่วงเรื่อง dispersion ตอนแรกคือลูกมันอาจจะแบบ แบบ เหมือนใบ forgive มันเยอะอะพี่
เออ
เอ็ม โอ ไอ มันสูงมากอะมันก็เลยทำให้
ผมตีผมก็ตกใจว่าทำไมบอลมันออกไปแบบนี้เนาะ
อืม ใช่
เออ ตกใจจริง
แล้วโด่ง โด่งมาก สวยด้วย
ๆอ่ะ
คือถ้าเกิดคนที่ตีไม่ลอยอะแบบตีไม่ค่อยลอยเนาะ แบบถ้าต้องการนะ
อืม
เดี๋ยวผมลองเปิดปิดเส้นให้ดู ถ้าถือว่าดีมากนะพี่ดูดิ ความสูงแบบโคตรดี
อืม
ดีมากๆเลยนะ ความสูงดี อันนี้คือดีมากๆเลยพี่ เกือบสองร้อย
เออ
<laughs> โดย โดยโดย
ทำไมมันไกลจังอ่ะ
ไกลใช่ คือเหล็ก forgive แบบ max สุดเลยอะ
เดี๋ยวนะ แปลว่า loft ไม่เท่ากัน
ไม่เท่ากันพี่
แต่ละรุ่นที่ที่ขยับขึ้นมาเนี่ย loft ของมันไม่เท่ากันไปเรื่อยๆ
ใช่ ไม่เท่ากันหรอกใช่
ลดลงเรื่อยๆ ลดลงเรื่อยๆ ถูกไหม
ใช่ใช่
อ่ะสเปคเดี๋ยวผมขึ้นให้ดูแล้วกันเป็นกราฟิกเนาะ เพราะว่าผมผมจำไม่ได้ละว่าเหล็กเจ็ดของตัวไหนมัน
ใช่
loft เท่าไหร่บ้างเดี๋ยวขึ้นให้
เท่าไหร่บ้างก็เดี๋ยวซูมไปกราฟิกให้
ครับผม
แล้วก็ซีรีส์ปัจจุบันอ่ะสามร้อยห้าสิบอะผมมองว่ามันน่าเล่นกว่า สามร้อย ตัวเก่าๆที่ผ่านมา
อ่ะ
ที่มันจะเป็นโพรงใช่ไหมฮะ ตรงนี้มันออกแนวแบบตันๆละเห็นไหม
อืม
มันเลยทำให้ดูแบบดูดุดันขึ้นอ่ะพี่
อืม
ใช่ ผมมองว่าถ้ามือใหม่อ่ะที่ต้องการตีง่ายเหล็กที่ตีง่ายๆอ่ะ
อืม
เลยเดินทางดีๆ ง่ายๆ แล้ว forgive สูงๆแบบตีพลาด ตีพลาดมันยังช่วยเราเยอะอะตัวนี้มันน่าเล่นมากจริงๆนะ
อืม โอเค
คือมันเป็นเหล็กที่ต้องมองไว้เลยครับ คือมันดีจริงๆดีจริงๆมาดูมาดูแต่ละตัวกันบ้างเนาะ
โอเค มาดู compare
ใช่ด้วย
แต่ละตัวว่ามันต่างกันยังไงจริงๆดีกว่า
ใช่ด้วยระยะนะ ผมมองว่าพี่อาร์ตอะเหมาะกับ ทีร้อยที่สุดนั่นแหละ น่าจะน่าจะต้องตัวนี้
ระยะคือตรงนี้เนาะนี่ carry ทางนี้เนาะ
หนึ่งร้อยหกสิบแปดหลาใช่ carry ใช่หนึ่งร้อยหกสิบแปดหลา
อ่า
ด้วย spin rate เดี๋ยวเรามาทำก้านกัน ไม่เป็นไร <laughs> เรื่องนี้เรื่องเล็ก <laughs> พวกนี้เรื่องเล็กมาก จุดโดนบอลอะไรต่างๆ
อืม
ผมว่ามันก็ไม่ได้ต่างกันเยอะสำหรับพี่อาร์ตนะ มันจะ
smash ด้วย smash ปะ
smash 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 โอเคพี่ smash ดี
เนี่ยหนึ่งสามเก้าหนึ่ง
ใช่ อาจจะเยอะไปนิดนึงด้วยซ้ำ
โอเค
ball speed มันอาจจะสูงมากอยู่ ball speed มันเยอะเกินไป smash มันคือเอาขับหารบอลใช่ป่ะ ตัวเนี้ยเหล็กมันควรจะอยู่ประมาณสาม
อืม
สามเจ็ด สามเอ้ยสามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้านี่คือ max ละ แต่นี้ ball speed มันอาจจะเร็ว
แล้วมันลดมาได้ยังไงอ่ะ
มันเพิ่มขึ้นมาได้ยังไงต้องถามอย่างนี้ ขับตกแต่บอลขึ้น ตีโดนดี
ก็คือเก่งอะแหละ
เออโอเคแต่ตามนั้นแหละพี่
<laughs>
อ่ะแต่ว่ามองเรื่องความสูงอะผมมองว่า
โอเคเออ
height อะ
อ่ะ
ทีร้อยอะดูดิ เฮ้ย ไม่แย่นะ มันโด่ง มันโด่งเท่าแบบ
โอเค
สามร้อยห้าสิบโด่งกว่าสองร้อย
ผมมีคำถามผมมีคำถาม
ครับ
ซี บี ผมอะหกสิบแปด
เก้า หกสิบแปด
อ่ะทั้งทั้งที่
บวกลบหก
loft ก็เยอะกว่า
อืม
ทำไม
ด้วยความที่พี่ใบอ่ะ มันบางๆด้วยแหละ แล้วก็พี่อาร์ตไม่ได้กดเยอะมากใช่ไหมเพราะ attack เพราะ
ไอ อืม
attack เราไม่ได้ลบเยอะขนาดนั้น
อืม
ใช่ แต่ว่าวันนี้นะลบสี่ก็ถือว่าเยอะนะ แต่ว่าบอลมันไม่ได้ลอยเท่าทีร้อยมาทำระยะ
นั่นเลยดิ
carry ไม่ดุเท่าเนาะยิ่งเหมือนยิ่งยิ่งโด่งบอลพุ่งมันก็ยิ่งตกลึกอะ
อืม โดดโดดกันสิบหลาเลยนะ
ใช่ โดดกันสิบหลาเลย
เออ
ท่านแต่อันนี้น่าอันนี้เก็บไว้ในใจเลย พอรู้แล้วแหละว่าอยากได้ <laughs> ต่อไปร้อยห้าสิบผมมองว่ายังไม่ค่อยถูกใจนะด้วยด้วย dispersion ด้วย เวลาพี่อาร์ตตีไปผมสังเกตบอลนะมันไม่ค่อยมันไม่ค่อยถูกต้องเท่าไหร่ มันไม่ยังไม่ค่อยดีอ่ะ ยังไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
อืม
ส่วนตัวนะ
อืม
สองร้อยเนี่ย ผมมองว่าเป็นตัวที่โอเค แต่ไม่ใช่เหมาะกับพี่อาร์ต
พอตอนตีผมรู้สึกว่าบอลมันสูงที่สุดแล้วนะ
ใช่ แต่พอมาดูไฮจริงๆแล้วมันไม่ได้สูงขนาดนั้น
เออ
ใช่
ติดบั๊กวะเนี่ย
ไม่มี
ไม่มีอะโอเค
<laughs> โดยรวมอะผมมองว่าไม่เหมาะอะพี่ ไม่เหมาะแน่ๆ เนื่องจากผมว่าใบมันใหญ่ พอใบมันใหญ่ใช่ปะ
แล้วมันเหมาะกับใคร
มันเหมาะกับคนที่แบบเป็น เอ่อ ต้องการเหล็กไม่ได้ตีง่ายจนเกินไป แล้วก็ไม่ได้ยากจนเกินไป ใช่ แล้วต้องต้องการบอลที่ออกสูงๆลอยๆ ได้ระยะ
อืม อืม
ใช่ shape ได้บ้าง นิดหน่อย
พอได้อยู่ใช่ไหมสองร้อยได้อยู่ใช่ไหม
ได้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 สามร้อยห้าสิบไกลเลย อันนี้ไกลเลย อันนี้ไม่เหมาะอย่างอย่างเดียวเลยคือมันจะไกลเกิน พี่อาร์ตจะคำคุมระยะไม่ได้ เช่นเหล็กเจ็ดเหล็กแปดเหล็กเก้า pitching อะไรเงี้ยพี่อาร์ตต้องมาซอยใหม่อีกแบบทำ gapping ใหม่
อ่ะ สมมุติว่าถ้าผมไปตีจริงๆอ่ะ
อืม
ผมทำ carry ร้อยแปดสิบด้วยเหล็กเจ็ด
ใช่
carry นะ
ถ้าโดนดีอ่ะ
อ่ะ
ร้อยเก้าสิบ
แล้วหลังจาก
ถ้าโดนไม่ดีอ่ะ
หลังจากนั้นลงมา
<laughs> เออ
ใช่ปะ
ใช่
ร้อยหกสิบร้อยห้าสิบร้อยสี่
พี่อาร์ตต้องพก wedge เจ็ดตัว
เท่ากับว่าตรงเนี้ย pitching ผมจะตีอยู่ประมาณร้อยห้าสิบอะไรอย่างงี้เลยปะ
ร้อยห้าสิบกว่าใช่
เออทีเนี้ยหลังต่ำกว่านั้นลงมาผมลำบากละ
wedge ต้องมีสี่ถึงห้าแล้วแต่แล้วแต่อาจจะต้องมีแบบสี่หก
เออ wedge เพียบเลย wedge เต็มถุงเลย
สี่ไม่อาจจะมีสี่หกห้าสิบห้าสี่ห้าแปด
อืม อืม
<laughs> แต่แต่โดยรวมอ่ะสามร้อยห้าสิบอ่ะถ้าเป็นมือใหม่หรือเป็น
อืม
amateur ที่แบบต้องการเหล็กที่ตีง่ายๆไกลๆ แล้วก็
ใช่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 
คือมันมันมัน forgive forgiveness มันสูงจริงๆอ่ะ
สูงสูงมาก
ต้องลุย แต่ก็ยังมีข้อเสียพี่ แต่คือพี่อาร์ตดันตีแล้วแต่ spin น่าจะเกิดจากก้าน มันเลยทำให้ spin rate ค่อนข้างเยอะใช่ก้านมันตีค่อนข้างแบบให้ตัวสูงมาก
น่าจะเป็นเพราะก้านด้วยปะ เออ รู้สึกว่าก้านมันอ่อนให้ตัวดีแล้วก็อาจจะด้วยความที่พอก้านมันยังยังใหม่อยู่ปะไม่
อืม ไม่ยุไม่น่วมไม่น่วมไม่น่วม
ไม่ได้ถูกใช้งานเยอะอะ ยังไม่น่วมอ่ะก้านมันยังไม่น่วม
อืม แล้วบ้านเราเรียกอะไรนะนวดนวดก้านก่อน
นวดก้านนวดก้านก่อน
<laughs> อ่าสองสามถาดไปพี่
โอเค
<laughs> แต่โดยรวมนะ ถ้าให้ผมเลือกให้พี่อาร์ตละกัน ผมมองว่า ทีหนึ่งร้อยอ่ะ น่าเล่นสุดละ
อืม
น่าจะเล่นสุดแล้วบอลไปต่อได้เยอะเลยอะอาจจะไปเอาระยะขึ้นไปเอา
อืม
spin rate ขึ้น เอาบอลโด่งขึ้นหรือเปล่าพุ่งขึ้นหรือเปล่าอะไรเงี้ยมาฟิตกันอีกทียังได้ พี่ลองแนะนำท่านผู้ชมหน่อยว่า สมมติว่าท่านผู้ชมกำลังหาหาใบเหล็กอย่างพี่อาร์ตมาทดสอบแล้วเนี่ย อันไหน
อืม ห้าตัวเลย
เหมาะกับใครแล้วก็พี่อาร์ตชอบอะไรบ้าง
งั้นผมต้องขอตัดที่ใช้อยู่
อืม
ออกไปจากสมการก่อน เพราะไอ้ที่ใช้อยู่อะผมชินกับมันละ
ผมจะขาย เอ้ยไม่ใช่
<laughs> ผมจะขายใครสนใจก็
<laughs>
<laughs> เท่าที่ผมลองมา ถ้าเป็นส่วนตัวของผมเนาะ ผมจะเลือก
ครับ
ที ร้อยแบบไม่ลังเลเลย
อืม
อ่ะสำหรับผมเองนะ อ่ะตีวงแบบนี้ speed ประมาณนี้อะไรประมาณนี้นะ ผมเลือก ที ร้อยไม่ลังเลเลย เหตุผลคือ อ่ะผมคิดง่ายๆก่อน ว่าหนึ่งมันใกล้เคียงกับสิ่งที่ผมใช้อยู่
อืม
เท่ากับว่าผมจะไม่ต้องปรับตัวเยอะ
ใช่ อืม
ในการเปลี่ยนชุดเหล็กใหม่
ใช่
อ่ะแล้วก็ผมยังชอบความที่ใบมันบางอะ
อืม
รู้สึกว่าพอพออยู่ในถุงแล้ว
เจนสามด้วย
อันนี้ส่วนตัวผมเองนะ
อืม
เพราะว่าความชอบแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะ
อืม
หยิบออกมาแล้วมันแบบ มันดูเพรียวอะ
มั่นใจอะ
มันดูเพรียวอะ แล้วเราเรามั่นใจกับใบบางๆอืม
shape มันเซ็กซี่ต้องพูดอย่างนี้
แล้วก็ความรู้สึกมันบอกว่าเราเล่น
อืม
shape shot ได้ง่ายกว่า ไม่ว่าจะตี
ใช่
cut หรือตี draw ทั้งทั้งที่จริงๆก็ทำไม่ได้นะ
อืม ได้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  แค่มันดอเยอะหรือดอน้อยแค่นั้นเอง
<laughs> อ่าใช่ใช่ใช่คือผมจะชอบอะไรแบบนี้มากกว่า ที่เหลือถัดมาเนี่ยร้อยห้าสิบสองร้อยกับสามร้อยห้าสิบจริงๆจะบอกร้อยห้าสิบโอ้วันนี้มันไม่เข้ามือผมเลยอะแต่มันไม่ได้หมายความว่า
สามร้อยห้าสิบ ผัดเยอะนะ มันจะไม่ดีกับพวกคุณนะใช่ไหมมันไม่ดีกับท่านผู้ชมแต่มัน
มันไม่ดีนะ <laughs> มันไม่ ใช่
มันแค่อาจจะยังไม่เข้ากับตอนนี้
อืม ผมตีแล้วผมรู้สึกว่าผมผมงงๆหน่อย
ใช่ โอเค
ผมยังงงๆนิดนึง
อันนี้ก็คือตัดออก
อ่าใช่
ถ้าให้ซื้อเอาไหม คิดก่อน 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 คิดก่อน
ต่อไปเป็น ที สองร้อยกับ ที สามห้าศูนย์อ่ะ
อืม ดีนะ
feel ในการตีมันดี
อืม
ผมรู้สึกว่ามันมันไม่ได้ใช้ความพยายามในการที่จะต้องตีให้มันลอยขนาดนั้นนะผมก็ตีปกติของผมนี่แหละ
ใช่
แต่บอลที่ออกไปก็คือมันก็ลอยออกไปดีมาก
อืม
ดีจนผมตกใจเหมือนกันเนาะว่าแบบเฮ้ยมันลอยง่ายขนาดนี้เลยเหรอ เออในขณะที่พอไปเหล็กเราเราต้องพยายามมากเลย try hard มากๆเพื่อจะทำให้มันลอยอ่ะ
อืม อืมเข้าใจ
อืม ทีเนี้ย ผมก็รู้สึกว่าพอมาดูตัวเลขปุ๊บอะผมจะคิดว่ามันไกลไป
อืม
อ่ะ
ใช่
ไม่ไม่ได้บอกว่าผมเป็นคนตีไกลนะ แต่หมายความว่าจากตัวเลขที่ออกมา
เหล็กมันช่วย
เหล็กอันเนี้ยอย่าง ที สามร้อยห้าสิบเนี้ย carry ร้อยแปดสิบถูกไหมเหล็กเจ็ดร้อยแปดสิบเนี่ย ผมว่าผมน่าจะไม่มีโอกาสได้ใช้เหล็กเจ็ดเลย
ใช่
จากสนามจากแท่นขาวหรือแท่นน้ำเงินในบางสนามเนี่ย
พาห้าไงพาห้าพาห้า
เออมันแทบจะไม่ได้ใช้เลยอ่ะ
ใช่
ผมก็เลยรู้สึกว่าแบบเออมันอาจจะไม่ได้จำเป็นสำหรับผมที่จะต้องเอาระยะขนาดนี้เข้ามา
อืม
ผมอาจจะลองทำใบเล็กเพื่อเรียก
แล้ว
spin ดูดีกว่าไหมอะไรเงี้ย
ใช่ นี่ผมเลือกให้เลย พี่อาร์ตนะ เหล็กสาม ทีสองร้อย
เหล็กสาม
เหล็กสาม มันจะมันมีมันมีอยู่มันมีอยู่เนี่ยอย่างเงี้ยเป็นเหล็กสี่
โอเค
driving อย่างเงี้ยพี่ก็ใส่เป็นก้านตัวนี้ตัวใหม่ Travel แต่เนี้ยเดี๋ยวว่าจะว่าจะพาพี่อาร์ตไปรีวิวอยู่ครับ ตัวนี้ Travel อย่างเงี้ยใส่ก้านเป็นแบบใส่เป็นแบบเหล็ก
จัดไป
driving นะ เออ กลมกล่อมพี่อาร์ต
น่าสน
น่าสนน่าสนว่าน่าต้อง
ไว้ต้องลอง ไว้ไปลองไว้ไปลอง
เราจะไปลองอันนี้ hint ไว้ก่อน hint ไว้ก่อนแต่ว่า
อืมไว้ไปลอง
ถ้าถ้า combo ชุดเหล็กพี่อาร์ตที่เต้ยเลือกให้อะผมผมว่าแบบเนี้ยลงตัว
เออต้อง mix เนาะ ทุกวันนี้
P เจ็ด P เก้าแปดเจ็ด T ร้อย หกห้าสี่ร้อยห้าสิบ สามสองร้อยลงตัวมากพี่อาร์ต เลขบัญชีที่เดิมครับ
เลข เลขบัญชีที่เดิม อ่ะน่าจะได้ข้อสรุปแล้วเนาะว่าเหล็กทั้งสี่รุ่นบวกอีกหนึ่งที่เป็นของผมเนาะ
ใช่
ว่ามันต่างกันยังไงบ้างตัวเลขที่เห็นเป็นยังไงบ้าง height spin
อือฮึอือฮึ อือฮึ เป็นยังไงใช่
เนาะเป็นยังไง เนาะหลักๆเหล็กเขาก็จะดูกันแค่นี้ปะแล้วก็
ใช่ บอลเป็นยังไง
dispersion
dispersion
ความกว้าง
ความกว้างสำคัญสุดละ แล้วก็แบบระยะของเอ่อ
อืม
deviation นะครับ ระยะของจุดตกแต่ละอันนะ
หวังว่าคุณผู้ชมจะได้ข้อมูลจากวิดีโอนี้เนาะกันไม่น้อยก็น้อยมาก
ครับ ไม่เยอะก็น้อยมาก ไม่เยอะก็น้อยมากได้แต่ได้
โอเค เนาะแล้วก็ใครที่สนใจอยากจะเข้ามาทดสอบ
ได้ครับแวะมาเลย
ไม้แบบที่ผมทำเนาะทุกทุก generation เลยแวะเข้ามาได้ที่ร้านนะครับ เจ พี อาร์ สิบเอ็ด
ครับผม
นะครับผมทุกสาขาเลย
ทุกสาขามี Titleist หมด
มีหมดนะครับเข้ามาลองกันได้
ใช่ มาลองได้
เพราะว่าไม้ใหม่เทคโนโลยีใหม่คุณก็แค่มาลองดูครับว่า
ใช่
เออมันมันต่างไหมแค่นั้นเองง่ายๆเลยอยากรู้เข้ามาลองครับ
ใช่ครับ
ประมาณนี้เลย
ได้ครับยังไงวันนี้ก็ฝากด้วยนะครับ
เนาะ
ช่องนายคะ
ซ้ายน้ำขวา โอ บี ครับผม
สวยค่ะนาย
สวัสดีค่ะนายดีครับผมสวัสดีคร
สวัสดีครั
บั
บ เดี๋ยวให้ผมถือ
อ๋ออย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะ โอเคไหม
ฝากด้วยนะครับ